สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGจะมา reaction เคยเนาะซึ่งจะมา reaction ตำนานยุทธ์ภูตถังซานในปีที่ 259 หรือตอนที่ 259นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่ถังซานนั้นเขาเรียกว่าไงกำลังทำบททดสอบอยู่เนาะ ซึ่งแบบก็น่าจะไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งของบทที่ 9 แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แต่แบบแม่งมีปิดตรงเขาแบบมาขัดจังหวะพอดีอะไรเงี้ยเลยจำเป็นต้องออกมา พอออกมาปุ๊บสภาพคือแม่งเละหมดทุกคนแม่งแพ้หมดอะไรเงี้ย ปีปิดตรงก็เข้ายึดตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วย ก็นั่นแหละถ้าอย่างที่ผมบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ถังซานจะรอดก็คือแบบ พ่อถังซานเคยแจ้งข่าวให้แม่แล้วเนาะแล้วแม่อาจจะแบบไปเรียกคนมาช่วยถังซานอะไรอย่างนี้ซึ่งเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ผมเดานะอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ หรือไม่ก็ถังซานอาจจะ1 ต่อ 8 1 ต่อ 9 คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นดูอะไรเป็นที่มันเป็นไปไม่ได้ผมว่าตรงเนี้ย ผมคิดว่าอาจจะมีคนมาช่วยถังซานนะโดยจากการที่ถังซานไปแจ้งให้แม่เขาทราบในหลายๆตอนที่ผ่านมา ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่แบบจะเกิดขึ้นได้สูงสุดแล้วกันโอเคซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปไปเนาะโอเคครับเราเริ่มคลิปกันนะครับผม
ตอนที่259
มา
ในเมื่อเจ้าไม่ลงมือฆ่าพวกเขา ก็แปลว่าต้องมีจุดประสงค์อื่น เจ้าต้องการอะไร
ใช่
เจ้าทายถูกแล้วข้ารู้ว่าเรามีความแค้นกันมานานแต่ไม่นึกว่าจะโชคดีที่มาตอนทำพิธีสืบทอดทำให้ข้ายึดเกาะเทพสมุทรได้บอกตามตรง ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆเอางี้ไหมหากว่าเจ้ายอมอยู่ใต้คำสั่งและรับใช้ข้า ข้าจะละเว้นชีวิตพวกหกประหลาดเอาไหม
เอาอีกแล้ว แม่ลูกนี่เหมือนกันเปียบเลย
พี่อย่านะเราก็คือเราท่านก็คือท่านท่านไม่จำเป็นต้องเสียสละ
เสี่ยวอูพูดถูกไม่ต้องไปคบกับคนชั่ว
งั้นจะเพิ่มให้อีกอย่างข้าจะปล่อยเจ็ดพรหมยุทธ์ด้วยก็แล้วกัน ถังซานยังมีทางเลือกงั้นเหรอ
โอ้ยเจ๊
เจ้าเลือกได้ก็ต้องสวามิภักดิ์ต่อข้า ไม่งั้น ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดรวมทั้งเจ้าด้วยเจ้ายังไม่เป็นเทพแค่พลังเจ้าคนเดียวไม่ขนามือพวกข้าหรอก
ปีปีตง
ใช่ว่าพวกข้าคือมึงจะรุมใช่ไหม
แน่จริงก็มาดวลกับข้าสิถ้าเจ้าชนะจะทำยังไงก็ได้
อยากเดิมพันเหรอ
ไอ้เค มึงจะทำอะไร อุ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็นดู
ข้าไม่ใช่เชียนเร่นเสียข้าไม่พนันกับเจ้าหรอกข้าได้เปรียบเพราะมีคนมากกว่าอยู่แล้ว
โอ้กินโชว์ด้วยเชี่ยแม่งมึงโหดมากเลยนะ เฮ้ยโห
อ้วนอ้วนปล่อยข้านะข้าสิอย่ายุ่งกับพวกเขา
กลัวหรือยังล่ะถังซานเจ้าไม่กลัวตายข้ารู้แต่คนที่เจ้าห่วงใยอยู่ในมือข้ามากมายขนาดนี้เจ้าก็ไม่สนงั้นเหรออุ๊
เจ๊แม่งทำจริงอ่ะ เชี่ย
เดี๋ยวนะ ข้าเห็นความหวาดหวั่นในตาเจ้ากลัวละสิ งั้นก็รีบตัดสินใจมา จะสวามิภักดิ์
เฮ้ย เฮ้ยทำไงดีวะ
หรือว่ายอมตาย
ฮะ มึงหัวเราะที่อะไรเนี่ย
ข้าถูกเทพสวรรค์อย่างเชียเรนเซียตามล่าอยู่หลายครั้ง จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ข้าไม่เคยกลัวขอเพียงมีลมหายใจข้าย่อมสู้ไม่ถอยจะบอกให้ว่าข้าเลือกอะไร
เฮ้ย อยู่ๆมันก็คึกเฉยเลย
ข้าจะไม่สวามิภักดิ์และจะช่วยพี่น้องทุกคนให้ได้ และข้าก็จะกำจัดเจ้าซะ
อยู่มันคึกอะไรของมันวะเนี่ย
ถังซานจะบ้าเหรอจะไม่สนว่าพี่น้องเจ้าจะตายงั้นเหรอ
ขอบใจที่เตือนสติข้า เจ้ามันไม่ใช่หมีปีตรงตัวจริง หมีปีตรงตัวจริงนิสัยไม่เหมือนเชียร์เรนเซียนางไม่มีทางให้ข้าเลือกระหว่างสวามิภักดิ์หรือตาย
อ่า อ่ะฮะ
ข้าเสียใจจริงๆที่ไม่ฆ่าเจ้า ตั้งแต่รอบชิงในการประลองทักษะวิญญาณเมื่อครู่แสนยานุภาพเกือบเท่าแสงแห่งเทพถึงเทพสมุทรจะปรากฏกายก็ไม่อาจช่วยเจ้าได้
นางเกลียดข้าสุดๆถ้าเจอต้องฆ่าทันที เพราะฉะนั้น
คิดอยู่นี่คือบททดสอบเหรอ
นี่เป็นการทดสอบของเทพสมุทร
โอ้ my god โอ้ my god
ดีมาก
ไอ้เชี่ยนี่โคตรเหมือนอ่ะ
ผ่านการทดสอบที่ 9 ด่านที่ 4 แล้ว
อันนี้โคตรเหมือนอ่ะ ตกใจจริงนะเนี่ย
โชคดีที่เป็นแค่การทดสอบด่านนี้น่าจะเป็นการทดสอบความกลัว ท่านเทพสมุทรรู้ดีว่าสิ่งที่ข้ากลัวไม่ใช่ความตายของตัวเองแต่เป็นความตายของคนอื่น
เนี่ยจริง จริงถังซานไม่เคยกดตายคนเดียวมันอยู่แล้วอ่ะ
ถ้าเป็นปีปีตรงจริงๆแล้วใช้พวกเขามาข่มขู่ข้าจะจัดการนางได้ไหม
มันจะฆ่าแหละ โอ้ my god อันนี้โคตรน่ากลัว
ใจหายหมดหรือว่าพี่ซานจะไม่ผ่านด่านซะแล้ว
ถึงด่านนี้จะโหดหินไปหน่อยแต่ข้าเห็นแล้วว่าเจ้ากลัวตายสุดๆ
โคตรโหดอ่ะ
โอ้ยดูเถอะ
นี่นะนี่นะ
อะไรอะไร
พี่ซานพี่ซาน
อ๋อส่วนหัวต่อไป
ด่านที่5จะล็อกกะโหลกสติปัญญา
เหมือนหัวจะระเบิดมั้ง
ต้องเจ็บมากแน่ๆเสี่ยวอู
เสียวอู
ถึงว่า อุ้ยเอ้าสิวไปไหน อ่าฮะเฮ้ยสมัยใส่หน้ากากด้วย
งานเต้นรำแล้วด่านนี้ล่ะจะทดสอบยังไง
เจ๊
เหมือนพรหมยุทธ์นารีสมุทร
สลึมสลือในพิศวงหมอกบดบังยากมองเห็นวันนี้เราจะใช้พิธีวิเศษเพื่อส่งตัวคนรักของทุกท่านมาที่งานเต้นรำพิศวงนี้ถ้าสุภาพบุรุษทุกท่าน ในบรรดาสาวงามภายใต้หน้ากากท่านจะหาผู้หญิงของท่านเจอไหม
โอ้
เสี่ยวอู่ถูกดึงมาที่นี่เหรอ
จำไว้ว่าท่านมีโอกาสถอดหน้ากากรักจริงได้ครั้งเดียวอย่าทำพลาดเชียวนะ
อ๋อ ที่เสอุดรวาไปเหรอ โอ้โห
ดูเหมือนจะเป็นเจ็ดธรรมารมณ์ทดสอบความรัก ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครมีหูก็ตายคนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เสียวอู่
เฮ้ยหรืออาจจะต้องโดนปลอมตัวบอกผมไอ้ที่ต้องคิดในแง่นี้เว้ยแบบมันคงไม่ง่ายขนาดนั้นว่ะ
ไม่ถูก ไม่ใช่ ทำไมหาเสียวอู่ไม่เจอ หรือว่าเสียวอู่ไม่ได้ถูกส่งตัวมาที่นี่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เสียวอู่
หมุนใหญ่เชียว เฮ้ยแต่จะเป็นตัวปลอมไม่ใช่เราต้องคิดในแง่ร้ายก่อนแม่งไม่ใช่วะไม่ใช่
ทำไมมีเสียวอู่เยอะนักล่ะ
ดูสิว่าพวกข้าใครคือเสียวอู
มองเผินๆจะเหมือนกับเสียวอู่แต่ถ้ามองดีๆก็จะแยกแยะได้ คนที่ไม่มีหูกระต่ายคนที่มีความสูงและหุ่นต่างจากเสียวอู่เหลืออยู่3คนถ้าดูจากคางและริมฝีปากที่โผล่พ้นหน้ากากออกมาแล้วก็
มันแทบไม่ต่างกันเลยเนาะ
จะเหลือแค่ 2 คน ที่เหมือนกันหน้าเหมือนกันเป๊ะเป็นคนไหนกันแน่
เฮ้ยอยู่นิ่งๆก่อนดิจะได้เห็น
กลิ่นนี้บนตัวพวกนางมีกลิ่นเหล้าองุ่นที่เพิ่งดื่มไปแต่ถ้าว่าบนตัวนางมีแค่กลิ่นหญ้าใบเขียว
อ๋อเสี่ยวไม่ดื่มเหล้ามั้ง โอ้
จะเต้นรำกับข้าหน่อยได้ไหม
พี่ท่านทำสำเร็จข้ากลัวเหลือเกินว่าท่านจะหลงอยู่ในดงสาวงามแห่งนี้
ผิดที่ฮาเลยนะ
ไม่มีทางหรอก ถึงจะมีสาวงามข้างกายมากมายแต่สำหรับข้าพวกนางไม่ใช่เจ้า
พี่
โอ้โห
ที่นี่มันอุดอู้ข้าเห็นสวนดอกไม้สวยๆด้วยเราไปเดินเล่นข้างนอกกันไหม <laughs> มาค่ะ
อ๋อ
เอ๊ะ ใช่เสียวอู่จริงๆเหรอ ดูนั่นสิ นาฬิกานี้พิเศษมาก หรือว่า
ที่นี่สวยจังเลย <laughs>
เสี่ยวอู่เจ้าสวยมาก เสี่ยวอู่เดี๋ยวข้าหวีผมให้นะ
งานเต้นรำใกล้จบแล้วข้ามีความสุขจังแม้ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือภาพมายาพี่
โอ้
ก่อนที่ท่านจะจากไปจูบข้าเหมือนที่เคยสิ
หืมมันแปลกๆป่ะไม่รู้เฮียกูเดาว่าไม่ใช่แล้วกัน
ไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่ถ้าเจ้าเป็นเสี่ยวอู่
ใช่
จะรู้ว่าการหวีผมมีความหมายต่อเราสองคน
เป็นหวีที่ท่านแม่ให้ไว้ถึงมันจะไม่โดดเด่นอะไร
จริง จริงสังเกตอะไรแม่งเอาหวีไปด้านหลังละ
แต่ก็เป็นของ ชิ้นสุดท้ายที่ท่านแม่ให้
เจ้าไม่ใช่เสี่ยวอู่ เสี่ยวอู่ของข้าต้องกำลังรอข้าอยู่แน่ๆ
โอ้
หวีเหรอ
เอ้ามึงให้มันไปอ่ะเพื่อน โอ้
เสี่ยวอู
ทำไม ท่านถึงส่งมาร่างอย่างนี้
พี่
เสี่ยวอู
โอ้ว่าละว่าละ
เสี่ยวอูข้ารักเจ้า ข้าจะรักเจ้าชั่วชีวิตทุกชาติทุกภพ ถึงทะเลเหือดศิลาแหลกฟ้าดินล่มสลาย
โอ้
เราจะไม่แยกจากกัน
สุดยอดท่าน
เสี่ยวอู เจ้าคือคนที่ข้าเลือก ชีวิตต่อจากนี้
ชีวิตต่อจากนี้
มีเจ้าก็เพียงพอ
มีท่านก็เพียงพอ
โอ้
ผ่านการทดสอบที่ 9 ด่านที่ 5 กะโหลกสติปัญญาที่หลอมรวมจิตวิญญาณวิวัฒนาการถึงระดับเทพ
ความรักอ่ะ
เสี่ยวอู่ปลอมในสวนดอกไม้ ถ้านางจูบกับเสี่ยวซานก่อนเที่ยงคืน การทดสอบของเสี่ยวซานจะล้มเหลวใช่ไหม
น่าจะใช่อ่ะ
น่าจะใช่ โชคดีที่พี่ซานกับเสี่ยวอู่รู้จักกันดี แถมมีความทรงจำที่รู้กันเพียงสองคน ทำให้พี่ซานผ่านการทดสอบแห่งรักได้
จะทำอารมณ์เหลือความโลภกับความชอบด่านต่อไปจะทดสอบอะไรนะ
โอ้ ของเออมีเหรอ กระดูกวิญญาณตัวโปรดของถังซาน
ถังซาน เจ้าล้มเลิกการสืบทอดเทพสมุทร มาสืบทอดตำแหน่งเทพซิวหลัวของข้าได้นะ
ฮะ
เทพซิวหลัว
เทพซิหลัว
ที่นี่คือ เขตแดนซิวหลัวเหรอ
What happened bro
ข้าไม่ได้ใช้ค้อนห้าวเทียนแล้วจะรบกวนการสืบทอดได้ยังไงข้าผ่านมา8 การทดสอบการทดสอบที่9ก็เกินครึ่งแล้วอีกทั้งข้าไม่รู้เรื่องการทดสอบของเทพซิวหลัว
ใช่ไม่
ด้วยตรีศูนย์เทพสมุทร
จริง
แต่ขาดจิตเทพสมุทร ถึงเจ้าจะเหลือการทดสอบไม่กี่ด่าน ชีวิตก็ยังไม่แน่อยู่ดี
โอ
ตอนอยู่เมือ้งแห่งการสังหารสิ่งที่เจ้าทำให้เห็นข้ารู้สึกยินดียิ่งนักเพราะงั้น
มันถูกใจกูเลยเนี่ย
ข้าจะถ่ายทอดตำแหน่งเทพซิวหลัวให้เจ้า โดยที่ไม่ต้องรับการทดสอบใด
ฮะ มึงถูกใจกูขนาดนี้เลยเนี่ย
ๆแค่เจ้าจับดาบนี้ขึ้นมา ก็สามารถสืบทอดตำแหน่งเทพซิวหลัวที่มีพลังแข็งแกร่งกว่า
อ๋อเหรอ
ตำแหน่งเทพสมุทร
แค่คว้ามันมา
ตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดในแดนเทพคือสามมหาผู้บังคับกฎและห้ามหาเทพราชันรองลงมาคือเทพระดับหนึ่งเทพระดับสองตามลำดับและข้าเทพซิวหลัวก็คือหนึ่งในสามมหาผู้บังคับกฎ
ครับผม อ๋อ อ๋อเหรอ
และห้ามหาเทพราชันหลังเจ้าสืบทอดตำแหน่งเทพซิวหลัวก็จะได้สืบทอดอำนาจตำแหน่งและสถานะของข้าในแดนเทพทันที
แค่ได้รับเขตแดนเทพสังหาร
มึงไม่เสนอขายเร็วกว่านี้วะ
ก็สืบทอดเทพซิวหลัวได้แล้ว แต่คนที่ได้ระดับสูงสุดที่เกาะเทพสมุทร100
โอ้ย
ปีนี้มีเพียงข้า
ถ้าทำการทดสอบของเทพสมุทรต่อจะเสี่ยงอันตรายกว่า แต่การสืบทอดเทพซิวหลัว
มึงขายประกันด้วยน่ะ
จะได้สืบทอดทันที อีกทั้ง ยังได้รับตำแหน่งสูงสุดในแดนเทพอีกด้วย
ไม่ได้ตลอดที่ผ่านมาท่านเทพสมุทรมีบุญคุณเสมือนอาจารย์เคยช่วยชีวิตข้าข้าจะทรยศต่อความเมตตาแค่เพราะชื่อเสียงและตำแหน่งนี้ได้ยังไง
จริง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 
พันธะของข้าต่อเทพสมุทรเริ่มตั้งแต่ที่ได้รับสมุดครอบเอกภพ
จริงใช่ใช่ใช่อยู่
แต่ถ้าเจ้าเลือกสืบทอดตำแหน่งเทพซิวหลัว พลังที่ได้รับก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น และมีโอกาสที่จะยุติสงครามระหว่างจักรวรรดิวิญญาณยุทธและเทียนโต
โอ้โห
ท่านเทพสมุทรต้องเข้าใจเจ้านะ
มาขายประกันอะไรกูตอนนี้วะไม่ขายเร็วกว่านี้นะ
ไม่ได้ เทพที่ไม่ต้องผ่านการทดสอบที่แสนยากเข็ญไม่มีทางรู้สึกถึงความลำบากที่แท้จริง และจะ ไม่อาจ ทนแบกรับ ภารกิจปกป้องชาวประชาได้
โอ้
งั้นเจ้า ทำการทดสอบต่อไปเถอะ
ครับผม
เมื่อกี้เป็นการทดสอบความโลภเสียงของดาบมาซิวหลัวราวกับเสียงจากก้นบึ้งของหัวใจข้า ความอยากจะมีพลังที่แข็งแกร่ง ทำให้ข้าเกือบขาดสติระหว่างการทดสอบ
โอ้
จนตอนนี้ใจข้ายังหวั่นไหว
โอ
ผ่านการทดส้อบที่9ด่านที่6ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายมหาวานอนยักษ์วิวัฒนาการถึงระดับเทพ
โอเค โอ้ เฮ้ย นานี้คุณเลย เฮียแล้วเนี่ย เทพซิงซิหลัวปะ
ในด่านนี้ข้าให้เจ้าเข้าไปทดสอบเองแล้ว ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเจ้าล้มเลิกเสียเถอะ
ถ้าหากว่าในใจ ของเขาไม่มั่นคง ก็จะดำดิ่งสู่เหวลึกซิวหลัว ไม่อาจหวนคืนนิรันดร์
เจ้าช่างไร้เมตตานะ โชคดีที่ถังซานนิสัยไม่เลว
มีเพียงเพลิงแรงกล้าที่แยกแยะทองแท้ได้ หากถังซานได้ทดสอบเป็นเทพซิวหลัว มีแต่จะเก่งกาจ
โอ้
ยากไร้เทียบเทียม
ออร่ามัน โหดมากนะของท่านอะ มันปลุกใจหมดเลยเหรอท่านเลย
เจ็ดธรรมารมณ์เหลือแค่ด่านสุดท้าย
ถังซานมาจนถึงตอนนี้เจ้าทำได้ยอดเยี่ยมมาก
โอเค ครับผม
ด่านนี้จะทำให้กระดูกวิญญาณขาแมงมุมวิวัฒนาการเจ้ายินยอมหรือไม่
ท่านเทพสมุทรท่านพูดจริงเหรอ
เอาดิ
แน่นอน
เดี๋ยวนะจะผ่านด่านง่ายขนาดนี้เชียว หากผ่านง่ายเช่นนี้ถังซานรู้สึกไม่สบายใจขอท่านเทพสมุทร ให้ข้าทำการทดสอบด่านนี้เหมือนเดิมเถอะ
ไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆคงต้องรอดูว่าเจ้าจะรับการทดสอบไหวหรือไม่
พูดอย่างนี้ใจกูก็หวั่นๆเหมือนกันนะมึงพูดอย่างนี้เนี่ย
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน มหาศึกสองเทพปะทะสองเทพ
อะไรสองเทพสองเทพนะ แมงมุมเหรอปีปิตงเหรอ เอ๊ะหรือไม่ใช่ พี่ปิตงปะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ซึ่ง ผมพูดเลยนะต้นคลิปผมแม่งใจหายจริงไอ้เหี้ยตกใจที่สุดแล้ว คือแม่งเข้าใจมาคือถังซานมันตอนที่แล้วมันบอกว่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่บททดสอบนั่นสินะมันเหมือนมันความรู้สึกมันออกมาจากบททดสอบแล้วอะไรเงี้ยแต่มันอยู่ในบททดสอบอยู่ ซึ่งแม่งมันก็แปลกจากวิสัยทัศน์ของปีปิโตงที่แบบว่าเฮ้ย ปกติหล่อนแบบมีโอกาสได้กูฆ่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่แบบหล่อนมาจับตัวคนอื่นนี่แล้วแบบมายื่นเงื่อนไขให้ถังซาน มาเป็นพวกไอ้เหี้ยเหมือนชินเรื่องเซียงเลยผมก็ยังเปรียบแล้วแม่งเหมือนแม่ลูกเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยอ่ะ ซึ่งก็มันคือไม่ใช่ก็คือแบบสิ่งที่เขาแบบปรุงแต่งขึ้นมาให้แบบ สิ่งที่ถังซานกลัวในจิตใจใช่ป่ะกลัวมันจะ เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย ซึ่งแบบแม่งนึกว่ามึงโหดมากนะแบบหักคอผู้พิทักษ์แล้วท่านพิทักษ์เสาแล้วก็จับไปจระเข้กินอีก <laughs> โคตรโหดเลย โอ้ นั่นแหละ แล้วก็มีบททดสอบที่ผมรู้สึกว่ามัน โหดๆจริงนะก็คือไอ เทพสิงหลวงว่าเทพสิงหลวงบอกว่าเฮ้ยถังซาน กูคือเทพขั้นหนึ่งหาอะไรก็ไม่รู้ที่เขาว่าเป็นท่าน ตำแหน่งควบคุมอะไรของเขาที่เขาบอกนะ มึงนึกด่ากูสิกูมึงไม่ต้องทดสอบเลยไอ้เหี้ยมึงเอาเลยมึงได้พลังเลยนะ <laughs> พลังเยอะกว่าเทพสมุทรด้วยมึงเอาไหมล่ะอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยกูทดสอบมันจะจบแล้วท่านเทพสมุทรกูไม่รู้คนกับกูด้วยกูก็ไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งก็น่าสนใจนะถังซานดึงมันจะเป็นยังไงวะ นี่ก็อยากเห็นเหมือนกันเนาะ นั่นแหละโอ้ ซึ่งต่อไปก็น่าจะเป็นบททดสอบสุดท้ายแล้วใช่ปะเพราะว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปได้น่าจะ อัปเกรดกระดูกวิญญาณเนาะ โอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนั้นแหละผมว่านะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
战斗，再叫英雄抬头，乱一战不休。